สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยาสาลิกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
ค่ะกับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top
สวยสุขภาพดีแบบ top top
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้หัวข้อของเราคือดูแลไตแบบศาสตร์ชะลอวัยค่ะมีข้อมูลนะคะจากกรมอนามัยหรือ ดับเบิลยู เอช โอ พบว่า หนึ่งในสิบของประชากรทั่วโลกมีการทำงานของไตผิดปกติ และพบว่าผู้ที่เสียชีวิตประมาณหนึ่งล้านคนมีสาเหตุมาจากการที่ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะคะทำให้เกิดโรคไตวายเรื้อรังสำหรับประเทศไทยสถานการณ์ของโรคไตเรื้อรังในประชากรไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า หนึ่งใน ยี่สิบห้า ของผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงกลายเป็นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังคือรายใหม่เลยนะคะคุณยุ้ยคะพี่ขอถามแทนคุณผู้ชมหน่อยเถอะค่ะว่า ไตวายเรื้อรังกับไตวายเฉียบพลันนี่มันต่างกันยังไงบ้างคะ
ไตวายเฉียบพลันนะคะมันเป็นอาการชั่วคราวค่ะพอมันแก้ไขได้แล้วเนี่ยไตก็จะกลับมาทำงานปกติ อาจจะฟอกแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งในในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพี่ยุ้ยเคยเจอเยอะค่ะก็คือกลุ่มผู้ป่วย หัวใจวายหรือว่าสโตรกในขณะที่แบบเรากำลังจะตายอ่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
เลือดทั้งหมดจะพุ่งขึ้นไปที่สมองเพื่อเพื่อ save สมอง เพราะฉะนั้นอวัยวะที่อยู่ต่ำกว่านั้นน่ะก็จะขาดเลือดแล้วไตเราอ่ะมันซึ่งเป็นแบตเปียกอะค่ะมันมีน้ำวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเวลาอยู่ๆเหมือนกับพี่มีมอเตอร์น้ำอ่ะแล้วแล้วอยู่ๆพี่แบบเหมือนไปหยุดน้ำมอเตอร์ก็จะวิ่งแห้งอยู่เงี้ย ตอนนั้นอ่ะ
โอ้โหเปรียบเทียบเห็นชัดเลยนะคะ
ใช่ก็จะเกิดแบบจากนั้นก็จะพอแบบหัวใจวายถัดไปก็จะไตวาย แล้วเขาก็จะฟอกทางนี้ทางนี้ทางไอ้เส้นเลือดที่คอเสร็จแล้วก็อาจจะเป็นการฟอกแค่หนึ่งหรือสองครั้ง
อืมค่ะอันนี้คือลักษณะของไต
เงี้ย เฉียบพลันค่ะ
เฉียบพลันแล้วแล้วไตวายแบบเรื้อรังล่ะคะ
ใช่ ไตวายเรื้อรังเนี่ยการทำงานของไตจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆค่ะเนื้อเยื่อไตก็จะถูกแทนที่ด้วยแผลเป็นหรือว่าผังผืดแล้วขนาดของไตก็จะเล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็ตัวอัตราการกรองผ่านไตก็จะค่อยๆน้อยลงแต่ก็มีทางแก้ไขได้ค่ะ
อืมสารอาหารที่มีงานวิจัยสำหรับเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยมีอะไรบ้างคะดรคะ
ตัวแรกเลยนะคะเป็นตัวที่แบบจัดมาถึงตอนนี้ว่าคุณผู้ฟังคุณแล้วล่ะ โคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ
ค่ะ
โค คิว เท็น มีงานวิจัยช่วยให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังมีอาการดีขึ้น ทั้งกลุ่มที่ยังไม่ได้ฟอกไต แล้วก็กลุ่มที่อยู่ระหว่างการฟอกไต จริงๆแล้ว โค คิว เท็น มีงานวิจัยทั้งในไตวายเฉียบพลัน แล้วก็ไตวายเรื้อรังจากเบาหวาน แล้วก็มีงานวิจัยเรื่องของการเพิ่มอัตราการกรองผ่านไตหรือที่เราเรียกว่า อี จี เอฟ อาร์ ค่ะ มันไปเพิ่มตัวนี้ได้ด้วย
อืมค่ะก็จำเป็นจริงๆค่ะสำหรับ โค คิว เท็น ทีนี้สารอาหารตัวต่อไปล่ะคะ
สารอาหารตัวต่อไปยุ้ยแนะนำแมกนีเซียมดีไรโบสพี่เปิ้ล
อืม
และธาตุแมกนีเซียมมีงานวิจัยบอกว่าการให้แมกนีเซียมในผู้สูงอายุค่ะทำให้การทำงานของไตดีขึ้น ส่วนน้ำตาลดีไรโบสมีงานวิจัยว่าน้ำตาลดีไรโบสกับการปกป้องเซลล์ของไตจากความเสียหายจากไตที่บาดเจ็บหรือขาดเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพี่อยากให้คุณยุ้ยช่วยอธิบายกับคุณผู้ชมเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะเรื่องความสัมพันธ์ของโรคหัวใจกับโรคไตค่ะ
มันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ ในขณะที่สมองของเราเนี่ยใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานหลัก ไม่ก็ใช้ ketone body สมมติเราทำ ketogenic ก็ใช้ ketone body ได้
ค่ะ
แต่ว่าปกติเนี่ยในสภาวะสภาวะปกติอะสมองใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานหลัก ในขณะที่หัวใจอะใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลัก คราวนี้ไขมันที่เรากินเข้าไปเนี่ยเป็นไขมันสายยาว มันต้องอาศัยแอลคาร์นิทีน ซึ่งตับกับไตผลิตได้เนี่ยลากกรดไขมันเข้าไปเผา เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่แบบเหมือนไตวายเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาในการผลิตแอลคาร์นิทีนละ
อืมมันมีขบวนการของการทำงานกันนะคะ
ใช่
ต้องมี มีตัวนี้แล้วยังต้องมีตัวนี้ลากเข้าไป
ใช่ค่ะ
มันถึงจะเกิดผลนะคะคือซึ่งตับและไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่กำจัดสารพิษ ค่ะทั้งคู่เลยอันนี้เป็นตับตับไตนี่กำจัดสารพิษนะคะพอไตเราทำงานไม่ดีมันก็ผลิต
ค่ะทั้งตับทั้งไตใช่
แอลคาร์นิทีนไม่ดีนะคะซึ่งทีนี้หัวใจต้องอาศัยทั้งแอลคาร์นิทีนและ โค คิว เท็น ก็เลยผลิตพลังงานได้ไม่ดีไปด้วยค่ะมันโยงกันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็คนไข้โรคไตเนี่ยจะมีปัญหาในการขับน้ำพอมีปัญหาในการขับน้ำเนี่ยหัวใจบางทีบีบไม่ออกเลยบางทีจากไตก็กลายเป็นหัวใจล้มเหลวแบบเวลาที่เขาบวมบวมจากน้ำเนาะส่วนที่พี่เปิ้ลถามเรื่อง คนไข้ฟอกไตอะค่ะในในคนไข้ที่ฟอกไตเนี่ยในขบวนการล้างไตหรือการฟอกไตเนี่ยจะมีการสูญเสียกรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งออกจากขบวนการฟอกแอลคาร์นิทีนก็เป็นตัวหนึ่งที่เสียออกไปจากขบวนการฟอกแล้วก็มีกรดอะมิโนอีกตั้งหลายตัวที่เสียไป
ค่ะ
คราวนี้เวลาคนไข้ฟอกไตคุณหมอก็จะให้กินไข่ต้มอะค่ะ คือเหมือนกับทดแทนกรดอะมิโนที่ที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไตกับหัวใจอะมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดอะไรที่ตะเตือนไตก็ตะเตือนใจด้วยนะ จริง
<laughs> ตัดเตือนตัดเตือนไตก็ตัดเตือนใจด้วย
อืม ใช
มันสัมพันธ์กันแบบนี้นี่เองนะคะ
่
ค่ะก็สารอาหาร ที่ดรแนะนำมาเนี่ยค่ะที่แนะนำไปแล้วในการดูแลไตคือโคคิวเทน
ใช่ค่ะใช่ค่ะสำคัญมาก
นะคะ กับแมกนีเซียมดีไลโบส
ๆ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วยังมีตัวอื่นอีกใช่ไหมคะ
มีตัวอื่นค่ะ ก็จริง ๆ แล้วยุ้ยก็จะพูดถึงตัวที่ใช้เอ่อเภสัชตำรับที่ยุโรปใช้รักษาไตวาย แต่ว่าที่ก่อนจะไปพูดถึงอ่ะยุ้ยก็จะบอกว่าเรื่องของไตกับหัวใจอ่ะมีความสัมพันธ์มาก เพราะว่ากับโคคิวเทนแต่ละอวัยวะเนี่ยต้องการโคคิวเทนในปริมาณที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น
สร้างพลังงานเซลล์ระดับเซลล์ใช่ไหมคะ
ใช่ คืออวัยวะไหนที่ต้องใช้พลังงานสูงมากเนี่ยเขาต้องการโคคิวเทนเยอะมาก ไม่งั้นการทำงานของเขาจะผิดปกติทันที อวัยวะที่ใช้โคคิวเทนในปริมาณสูงก็จะมีสมอง หัวใจ
หัวใจ
ตับ ไต
ไต
ผิวหนัง ผิวหนังนี่เป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในตัวเรานะ
อืมก็เรียกว่าดูแล
ใช่
ดูแลทั้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นปริมาณต้องเยอะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้ที่เป็นโรคไตตับ แล้วก็โรคหัวใจเนี่ยโคคิวเทนมันจะตกฮวบเลยพี่ แล้วยิ่งแบบมันตกแบบไก่กับไข่เลยอะพอตกการทำงานก็ตก
เราจึงจำเป็นต้องเติมค่ะ
เราก็ต้องเติมใช่โคคิวเทนกลายเป็นตัวตัวหลักเลยค่ะ
ค่ะโคคิวเทนที่เรา
แล้วก็แมกนีเซียมดีไลโบส
มีไหมคะตรงนั้นมีไหมคะ
แมกนีเซียมมีงานวิจัยเรื่องไตแบบเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะพี่ต้องขอโชว์หน่อยละค่ะนี่ละค่ะ คือเขาเป็นน้ำตาลห้าเหลี่ยม
ค่ะดีไลโบสเป็นน้ำตาลห้าเหลี่ยมที่ร่างกายผลิตได้เอง แต่ผลิตแค่พอใช้ในแต่ละวัน
อืม
ถ้าเกิดหัวใจทำงานไม่ดี ผลิตไม่พอต้องเติมค่ะ
ค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวสารตัวอื่นๆเนี่ยจะมาอธิบายเพิ่มเติมกันว่าการดูแลไตของเราจะเป็นสารอะไรบ้างเดี๋ยวพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip อาการที่อาจบ่งบอกว่าไตเสื่อม มีตั้งแต่ความดันโลหิตสูงขึ้น ปัสสาวะลำบากขึ้น หรือปัสสาวะขัด ปัสสาวะบ่อยครั้ง ยามกลางคืน ปวดหลังบริเวณเอว ปัสสาวะเป็นฟอง ขาอ่อนแรง ส่วนใหญ่คนไข้โรคไต มักไม่ค่อยแสดงอาการ จนกระทั่งไตทำงานน้อยลงเรื่อยๆ อาจเริ่มมีอาการบวมให้เห็น อาจมีอาการคันตามตัว เพราะของเสียคั่ง ควรพบแพทย์เพื่อตรวจการทำงานของไต